ฟุตบอลในค่ำคืนวันจันทร์ครับจัดฟุตบอลลาลิกาสเปนมาพูดคุยกันนะครับเป็นเกมระหว่างเซลตาบีโก้นะครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของมายอร์ก้านะครับผลงานช่วงหลังของเซลตาบีโก้ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะครับไม่แพ้ใครในเกมลีกวันนี้7นัดติดต่อแล้วครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ2เสมอ3นะครับแต่ต่างจากทางด้านของมายอร์ก้าทีมเยือนพอสมควรครับมายอร์ก้าเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยผลงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับไม่ชนะใครในเกมลีกติดต่อกัน6นัดแล้วครับ5เกมหลังสุดเสมอ3แพ้ไป2นัดนะครับผลงานในบ้านของเซลตาบีโก้ต้องบอกว่าพอไว้ใจได้หน่อยนะครับ5เกมหลังสุดเล่นในบ้านในเกมลีกแพ้เกมเดียวนะครับชนะ3เสมอ1เกมเดียวที่แพ้คือการแพ้กับทีมใหญ่อย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนมายอร์ก้าทีมเยือนเนี่ยออกนอกบ้านไม่สวยเลยครับ5เกมหลังสุดออกไปเล่นเป็นทีมเยือนไม่ชนะเลยแล้วแพ้ถึง4เกมนะครับผลงาน head to head เจอกันต้องบอกว่าเป็นทางด้านของทีมเยือนทำได้ดีกว่านะครับ5เกมหลังสุดเจอกันเนี่ยเป็นเซลตาบิโก้ชนะได้แค่เกมเดียวครับเสมอ2ที่เหลือเป็นชัยชนะของทางด้านของมายอร์ก้าหมดเลยนะครับ เทียบกันเรื่องของผลงานในช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าเซลตาบิโก้ดูดีกว่าชัดเจนนะครับบวกการได้เล่นในบ้านด้วยมายอร์ก้าฟอร์มกำลังหลุดแบบชัดเจนเลยครับไม่ชนะใครมาติดต่อกันหลายเกมแล้วช่วงเกมนี้อย่างน้อยๆทางด้านของเจ้าบ้านเซลตาบิโก้น่าจะเก็บ3คะแนนได้นะครับอาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายมากนักแต่จะคว้า3คะแนนได้เลือกเชียร์เซลตาบิโก้แล้วกันครับส่วนอีกคู่หนึ่งในพรีเมียร์ลีกลีดกับลิเวอร์พูลครับคู่นี้ขออนุญาตมองบนแล้วกันครับเชื่อว่าน่าจะทำประตูด้วยกันได้ทั้ง2ฝ่ายนะครับเชื่อว่าประตูน่าจะไหลมาเทมาพอสมควรครับส่วนตัวเน้นๆในคลิปวันนี้จัดไปที่บอลลาลิก้าสเปนอย่างเซลตาบีโก้ครับส่วนคู่อื่นยังไงไปตามในกลุ่มก็ได้นะครับเข้าหน้าโปรไฟล์ทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์เลยครับคืนนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮง happy กันทุกคนครับ